โอ้ย Very good. สวัสดีครับทุกคนทันนะครับ วันนี้ทันจะมากินมะม่วงนะทุกคน มะม่วงเปรี้ยวนี่ แต่ทันไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไร แต่มันเป็นมะม่วงเปรี้ยวไปซื้อมาที่ตลาด อันนี้นะครับ เป็นมะม่วงที่ทันหั่นแล้วนะ ก็คือทันบั้งไว้แบบนี้ เนี่ยทุกคนเห็นปะ เนี่ย ที่บั้งไว้แบบนี้เพราะว่าเวลาเราจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ มันจะทำให้น้ำจิ้มซึมเข้าไปในมะม่วงทุกคน มันจะอร่อยมากขึ้น เนี่ย อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ทันทำนะ นี่เห็นไหมทุกคน อันนี้เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาร้านะทุกคน น้ำจิ้มปลาร้าใส่หัวหอม ข้าวคั่ว พริกนะทุกคน พริกป่น แล้วก็ชูรส รสดี น้ำปลา ปลาร้าเนาะ เนี่ยทุกคน แล้วก็น้ำตาล รสชาติมันก็จะแบบเค็ม เผ็ด แล้วก็หอมข้าวคั่ว แล้วมันก็จะออกหวานๆนิดนึง ใช่ เนี่ย อร่อยนะทุกคน ลองทำกินดูได้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยทุกคน นี่ ดูนี่ นี่ ทุกคนดูนี่ เริ่มตัก น้ำลายแตก นี่ทุกคน นี่นะ ทุกคนดู มันมีหอมอ่ะ หอมแล้วก็ข้าวคั่วติด อร่อย อันนี้ทางกินไม่หมดนะทุกคน วันนี้ไม่หมดแน่ๆไม่งั้นกินแตก เนี่ย ทุกคนดู จิ้มนี้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยทุกคน อร่อย น้ำลายไหล ทุกคนเห็นมันแบบเหลืองๆใช่ปะ แต่มันเปรี้ยวนะเปรี้ยวมากด้วย ตอนแรกผมซื้อมาผมนึกว่ามันเหมือนมันสุกอะ แต่มันก็นึกว่ามันจะแบบไม่เปรี้ยวแต่ที่ไหนได้มันเปรี้ยวทุกคน เปรี้ยวมากเลยเนี่ย มันเหมือนมันจะสุกนะมันสีเหลืองๆเห็นปะเนี่ย เปรี้ยว ทุกคน โอ้ย เห็นไหมทุกคน เวลาเราบ้างเนี่ย น้ำจิ้มมันก็จะซึมเข้าไปตรงแบบที่เราบั้งอ่ะมันจะทำให้แบบน้ำจิ้มแบบ เต็มมะม่วงอ่ะอร่อย มีหอมเลยทุกคน ผมซอยมาในนี้เยอะแล้วนะแต่ว่า ผมชอบกินเปล่าๆด้วยกินแยกอ่ะผมว่ามันอร่อยดี แบ่งครึ่งกัน โอ้ยแต่อันนี้เผ็ดจริงใส่พริกเยอะ ทุกคน เผ็ด ไป โอ้โหน้ำจิ้มคือแบบ เนี่ยทุกคนดูดิ อ่อนใหญ่ๆ เนี่ยทุกคน เวลาเราจิ้มอ่ะ ตรงรอยที่เราบั้งเนี่ย พวกข้าวคั่วพวกอะไรเงี้ยมันจะซึมเข้าไปทุกคนมันจะซึมเข้าไปในมะม่วง เวลากินคือแบบโอ้โห อร่อย Very good. น้ำลายแตกอะทุกคน ดู โอ้ย กินกับหอมอร่อย ทุกคน ทานใส่ข้าวคั่วเยอะมากอะ อุ้ยทุกคนเห็นข้าวคั่วปะเป็นเม็ดอะ ทานใส่ข้าวคั่วเยอะเลย อร่อยนะทุกคนแต่กินเยอะไม่ดีนะเดี๋ยวขี้แตก เดี๋ยวท้องเสีย เผ็ดด้วย ทันจะกินอีกสัก 3-4 ชิ้นนะทุกคน กินเยอะไม่ได้แต่มันแสบท้อง นี่ดู ใครที่เข้ามาดูนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ท่านจะได้ตั้งใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ ดูนี่ทุกคน เผ็ด กินอีกอันนึงนะทุกคนไม่ไหวละเผ็ด เผ็ด กินน้ำทุกคน ขาดไม่ได้เป๊ปซี่ โอ้ย กินแล้วเผ็ดกว่าเดิมอีกอะน้ำอัดลมเนี่ย เผ็ด สำหรับใครที่เข้ามาดูนะทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะทั้งในแบบใน YouTube ใน TikTok เนาะทันลงคลิปไว้ใน TikTok ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะฮะ วันนี้แค่นี้นะทุกคนไม่ไหวแล้ว เผ็ดมากเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย